สวัสดีครับวันนี้บ่าวอาฮีมาที่ ร้านต้นไม้ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่อยู่ อำเภอเมืองนะครับอยู่ที่ในอยู่อำเภอเมืองนะครับ ร้านต้นไม้ปทุมธานีจะอยู่ที่อำเภอเมืองแล้วผมมาที่ ร้านสวนสวยไม้งาม เดี๋ยวผมจะพามาชมบอนสีในร้านพี่เขานะครับ ตามมาเลยครับ ครับผม เนี่ยครับผม บอนสีโบราณ ร้านพี่เขามีมีเยอะมากๆใบสดๆสวยๆทั้งนั้นเลยอะเลี้ยงได้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวคงจะพามาชม เป็นบอนสีต้นเล็กกัน มันเริ่มจากที่ใบแดงๆเนี่ยครับ เนี่ยใบแดงๆนี่สวยมากครับอันนี้เป็นเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้เนี่ยมีอยู่ห้าหกกระถาง เนี่ยกระถางละห้าร้อยบาทครับผมเนี่ยลูกไม้ แล้วก็มาที่ กระถางนี้ก็เป็น เป็นต้นเล็กครับผม อันนี้ก็คือ พญาพันวังนะครับ เท่าไหร่นะพี่
อันนั้นนะคะ
พญาพันวัง
แปดร้อย
พญาพันวังกระถางเนี้ย แปดร้อยบาทครับนี่ครับถ่ายให้ดูมีอยู่ สามใบกำลัง ถอดยอดอีกหนึ่งใบ แล้วก็อีก ชนิดหนึ่งเนี่ยครับเป็น เนี่ย ใบสด สีสวยมากครับนี่ก็คือพระนครนะครับ เนี่ยกระถางเนี้ยครับเนี่ย กระถางนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมกระถางนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เนี่ย สวยไหมครับ อ่าแล้วผมก็จะพามาชมอีกชนิดหนึ่ง อันนี้ก็ พญาเสวต พญาเสวต
ห้าร้อย
นี่นะครับนี่ก็พญาเสวต เนี่ยกระถางนี้ราคา เนี่ยครับ ห้าร้อยบาท เนี่ย ร้านพี่เขามีบอนสีโบราณของเรา ต้นเล็กน่าเอาไปเลี้ยงเยอะมากมีหลาย พันเลยครับ นี่ไง ดูครับผม นี่พี่แล้วอันนี้อะไรนะไอ้ใบ อันนี้ปีกเหรอ
ปีกินรี
ปีกกินรีนี่เนี่ยครับปีกกินรี อันนี้ปีกกินรีนะครับเนี่ยกระถางอย่างเงี้ยเท่าไหร่พี่
นะห้าร้อยบาท
ราคาห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยครับปีกกินรี เนี่ยครับ ห้าร้อยบาท สวยมากครับผมแล้วก็อันนี้อะไรพี่
อันนั้นม้าเฉียว
ม้า
ม้าเฉียว
ม้าเฉียว
ม้าเฉียวนั้นพันหนึ่งค่ะ
ม้าเฉียวนะครับอันนี้นี่อันนี้กระถางเนี้ย เนี่ยราคาหนึ่งพันบาท
ใบใบแดงอะค่ะอันนั้นไม่ใช่
อันนี้ครับมันเนี่ยม้าเฉียวนะกระถางเนี้ยครับ
อ่าอันนั้นใช่ ค่ะ อันนี้
อันนี้เป็น
อันนั้นอันนั้นกวนอิม
เป็นกวนอิม
นั้นสองร้อย
อันนี้กวนอิม มีเยอะเยอะเลยครับกระถาง ต้นเล็กนะครับแต่ก็คือ กำลังสวยเลยใบอันนี้กวนอิมนี่กระถางละสองร้อยนะครับนี่นี่กระถางละสองร้อย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยกระถางละสองร้อย อันนี้ก็
กวนอิมกระถางใหญ่ค่ะอันนั้นไว้ทำแม่พันธุ์
กวนอิม อ๋อ อันนี้คือกวนอิมเหมือนกันแต่เป็น เป็นต้นแม่พันธุ์เขา ไม่ได้ขาย
อันนี้หนุมานจองถนน
เดี๋ยวนะครับ แล้วอันนี้อันนี้พี่
อันนั้นม้าเฉียวเหมือนกันค่ะแต่ยังไม่กัดสี
ม้าเฉียวเหมือนกัน เออ อันนี้หนุมาน
หนุมานจอง
หนุมานจองถนนครับนี่เนี่ยครับผม
ห้า
อันนี้ราคาหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ เนี่ยครับ สวยมากครับดูดูใบครับ สวยมาก อือหือ แล้วก็มาดูที่กระถาง ครับผม เรามาชมกันต่อนะครับแล้วก็ นี่ครับกระถางเล็ก นี่ต้นเล็กนี่ครับผมเนี่ยดูใบกัดสีมาเลยอันเนี้ยตาละแม่กุสุมานะครับ ราคากระถาง นี้อยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ครับสี่ร้อยบาทตาละแม่กุสุมานะครับ แล้วก็มาดู อันนี้สหัสเดชะ นี่ครับกระถางเล็กนะครับมีสองใบนี่ เนี่ยครับผมมีเยอะมีเยอะ มีเยอะมากเลยร้านสวนสวยไม้งามนะครับ เท่าไหร่นะพี่ สามร้อยห้าสิบเองนะครับเนี่ยน่าไปซื้อมากเลยเนี่ยน่าเอาไปซื้อไปเลี้ยงดูเนี่ย นะครับผม สหัสเดชะสามร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยครับ น่าเอาไปเลี้ยงมาก ดูครับ สวยมาก อันนี้อะไรนะพี่
อันนั้นฮองเฮาค่ะกระถางใหญ่อันนั้นกระถางใหญ่สองพันห้า
นี่ โอ้โหมาดูฮองเฮากระถางเนี้ยครับเนี่ยดูสีดูสี เนี่ยฮองเฮาครับ กระถางเนี้ยอยู่ที่สองพันห้านะครับ สวยมาก อุ้ย ทำไมเลี้ยงสีได้สดมากเลยครับเนี่ย แล้วอันนี้อ่ะพี่
อันนั้นลูกไม้ค่ะ
อ๋ออันนี้ลูกไม้เนาะ
ลูกไม้
ลูกไม้ นี่กระถางนี้ลูกไม้ อันนี้ไก่ตัวงามเหรอ
ค่ะไก่ตัวงาม
อ๋อ
กระถางเล็กหกร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้
กระถางใหญ่ละพันสอง
อันนี้ไก่ตัวงามนะครับ เนี่ย เนี่ยกระถางกระถางใหญ่นี่เนี่ยต้นเขากระถางใหญ่กระถางเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยครับ แล้วก็มากระถางเล็กนี่นี่ดูใบสวยมาก อันนี้หกร้อยนะครับ กระถางนี้
ร้อยห้า
หกร้อยห้าสิบเนี่ยกระถางนี้นะครับ สวยมากเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะพามาชมอีก ชนิดหนึ่ง ก็คือ จอมทัพ นี่เหรอพี่อ๋อ นี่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 
นี่นี่สามต้นนี้
อ๋อ
นี่นะ
เนี่ยครับผม เนี่ยกระถางเล็กเนี่ยครับผม กำลังงามเลยอ่ะเนี่ยจอมทัพนะครับ เนี่ยมีอยู่สามกระถาง
อ่ากระถางละห้าร้อย
กระถางละ ห้าร้อยบาทครับ ถือว่าถูกเลยครับผม เนี่ย น่าซื้อไปเลี้ยงเลยกระถางละห้าร้อยบาทจอมทัพนะครับ อันที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็คืออยู่ที่ร้านที่ นี่นะครับ นี่สวนสวยไม้งาม พี่เบอร์อะไรนะพี่
หกห้า
เบอร์โทรติดต่อนะครับถ้าสนใจโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกห้า
แปดสองเก้า
แปดสองเก้า
ห้าหนึ่งสี่สอง
ห้าหนึ่งสี่สองโทรมาสอบถามร้านสวนสวยไม้งามได้นะครับนี่คือเบอร์โทร
นี่ป้ายเบอร์โทรอยู่นี่ขายนี่
อ๋อเดี๋ยวนะครับ นี่ครับผม นี่สวนสวยไม้งามที่ตลาดต้นไม้ปทุมธานีที่อำเภอเมืองนะครับ เนี่ยเบอร์โทร อ่า ครับผมวันนี้ บ่าวฮีก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวฮีด้วยนะครับ สวัสดีครับ